มาครับตอนนี้ได้แล้วครับ skin ใหม่มาลอดโหโคตรเท่ <laughs> เหมือนแบบมังกรใน Fairy Tail อะ แต่ว่าเสียงเอฟเฟกต์อะไรยังไงเดี๋ยวดูในเกมกันแล้วกันนะครับ และก็ในเกมนี้ spoil กันนิดนึงครับมีด่ากันในทีมเรื่องสามเหลี่ยมด้วยครับเกมนี้ก็ค่อนข้างเป็นเกมตึงๆนะครับอาจจะไม่หวือหวามากนะครับแต่ผมเชื่อว่าน่าจะได้ไอดีจากเกมนี้ไปเยอะนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมารีวิว skin ใหม่มาหลอดกันนะครับด้วยไอดีหลักนะครับอันนี้ผมไม่ได้เข้านานมากแล้วตอนนั้นเลิกเล่นไป ตอนไป13 ดาวนะครับและตอนนี้ดาวลดมันเหลือ79 ดาวนะครับคือถ้าหากเราไม่เล่นนานๆเนี่ยดาวมันจะลดเองนะครับอาทิตย์ละดาวนะเพราะงั้นเนี่ยใครที่ไม่ได้เข้าเล่นนานแล้วดาวลดเนี่ยมันเป็นสาเหตุนี้นะครับ แต่นี่เกมนี้เดียนานี่พิมพ์เซามาเลยนะครับว่าสอนเล่นบอลลอดนะ <laughs> แต่เรื่องจัดนะครับในส่วนของพลังแฝงเนี่ยมีการเปิดไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของรูนที่ใช้ในเกมนี้เนี่ยก็ตามนั้นตอนนี้เลยครับ บอกเลยว่าเป็นรูนที่น่าจะ perfect ที่สุดของมอลลอดแล้วนะ ไม่ต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ทีมนั้นก็มี skin ใหม่ของกิลเดอร์ด้วยนะครับเท่จัดเลยเนี่ย กิลเดอร์เนี่ยพอเล่น skin นี้แล้วเนี่ยรู้สึกว่าท่าสองมันแรงขึ้นไงไม่รู้ <laughs> ตอนนี้ท่าป่ายของมาลอดเนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะแต่ว่ามันดูมันสวิงไวขึ้นนะ เขารู้สึกนะมันแบบมันปาดแบบเหมือนบางๆอ่ะจริงๆอยากให้แบบมันปาดแล้วแบบเอฟเฟกต์มันหนาๆหน่อยนะมันจะเท่กว่านี้นะ แต่ก็แบบมันดูไวดีก็ถือว่าใช้ได้ครับ เดี๋ยวรอสี่ก่อน อันนี้นี่รีวิวเกมเดียวพอเลย <laughs> วันนี้ไม่ค่อยมีเวลาครับ ต้นเกมก็พยายามเล่นรู้สี่นะครับไม่งั้นเดี๋ยวสี่ไม่ทันมังกรนะครับ เก็บปลาไปก่อนเลย มันดูเปล่าได้ไวจริงๆนะเนี่ยแต่ว่าเสียงไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับแต่ก็เท่ดีเท่ดี ต้องมีครับต้องมีอันนี้ต้องมี <laughs> รอดู ulti อย่างเดียวเนี่ย เขาแบบ ulti แบบมันโดนแบบ วงจางๆอะไรเงี้ย สวยเลย เฮ้ยลูเมียไม่ยอมด้วย แต่นี่พอลูเมียเซลฟี่ครับโอเพนี่เข้าเลย <laughs> ลูเมียไม่เหลือ skill กันตัวแล้วครับแตกเลย แต่ตรงนี้ได้แค่นี้นะครับเรื่อยๆนี่อ้วกใส่ครับแรงด้วย มันก็แพ้ไฟครับไม่เป็นไร ทีมเรานี่ตัวค่อนข้าง late นิดหน่อยครับประคองเนี่ย หรือเรื่องสัตว์นะครับลุยต่อครับ นี่รอดู ulti เนี่ยยังไม่เห็น ulti สักที <laughs> มาครับสี่นะครับ โอ้แล้วเจอเพนโอ้เพนนี่เบลฟ้า และทีมนู้นก็ย่ำยีทีมเราเกินครับจะมาเล่นหลังป้อมเลย <laughs> เรียบร้อยครับ ulti ค่อนข้างโอเคครับวงไม่ชัดเจนมากแถมรู้สึกลงไวๆด้วย สวยเลยสวยเลยอย่างงี้ ต้องซื้อครับ skin ต้องซื้อผมได้มาในราคา300 ปอนด์เองบอกเลยคุ้ม ความเร็วในการลง ulti ลงพื้นเนี่ยเร็วพอๆกับมาหลอดหุ่นยนต์เลยนะครับ ดีครับดีครับอันนี้ดีเลย แถมรู้สึกปาดไวด้วยครับแต่เพียงแต่ว่าความรู้สึกเวลาปาดรู้สึกว่าเหมือนมันสั้นลงไงไม่รู้อะ แต่ก็น่าจะความรู้สึกว่ามันสั้นเท่ากับ skin ฮาโลวีนนะแต่ว่าโดยรวมแล้วอันนี้ดีครับดีครับ อยู่ในระดับที่
An enemy has been defeated.
กลางๆค่อนไปทางดีครับ คือมาลอดมันจะมี skin ที่มันควรเล่นนะครับมีอยู่ ตอนนี้มีอยู่2อันนะครับคือมาลอดหุ่นยนต์กับมาลอดฮาโลวีนนะครับฮาโลวีนนี่ ulti มันจะจางๆนะครับแต่ว่ามาลอดหุ่นยนต์เนี่ยมันจะลงพื้นไวนะครับอันนี้ก็ลงพื้นไวครับแล้วก็ ulti ก็ไม่เข้มมากครับ ก็ถือว่าใช้ได้ดีเลย ส่วนระยะป่าเนี่ยก็จะเท่ากับมาลอดฮาโลวีนนะครับเอาง่ายๆคือ skin นี้เนี่ย ผมให้มูลค่าเท่ามาลอดฮาโลวีนนะครับ แถมมีความสามารถในการลงไวเหมือนมาลอดหุ่นยนต์ด้วยถือว่าโอเคเลยโอเคเลย <laughs> ดีครับดีเลยครับ ต้องมีติดไว้ครับ1 ใน 3 skin ที่มาลอดควรจะมีครับ กิลเดอร์นี่ต้นเกมนี่พยายามหาทำจัดเลยนะครับและนี่ครับยานเข้าไปด่าครับ แต่ว่าช็อตตรงนี้ผมงงว่าทำไมยานไม่ถอยลงมาครับเพราะว่าทีมเขานี่อยู่กันเพียบเลย
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไปครับโอ้โหไม่ทัน
Has been
โอ้โดนทุบตายก่อน
Enemy double kill.
กลับเข้าดีหลักวันแรกนี่เกมแรกด้วยรู้สึกเริ่มมีกลิ่น
An enemy has been defeated.
<laughs> โอ้แต่ ว่าเอลโซครับปิดสจวตได้ครับเยี่ยมเลย carry เกมนี้ดีนะครับเขายืนเลยค่อนข้างแข็งนะไม่ธรรมดาเลยนะครับ โดนลุม 2-1 สบายเลย นี่ก็ สบายใจได้แล้วครับงี้ก็ปล่อยเขายืนคนเดียวไป <laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ด้านในเกมนี้เจอกิลเดอร์ต้องออกล้างไหมไม่ต้องออกก็ได้ครับเพราะกิลเดอร์มันเป็นตัวก่อกวนระยะไกลอยู่แล้วครับนานๆที่เขาจะกระโดดเข้ามาตีใส่ถ้าแบบจังหวะมันไม่ได้จริงเขาก็ไม่โดดใส่ครับ เอา
An ally has been defeated.
นี่พูดปุ๊บโดดใส่ปั๊บเลย <laughs> คุณทำให้ผมดูแย่เลย
An ally has been defeated.
ไปครับตีดักเลยครับ เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
คือผมจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับความแข็งแกร่งมากกว่าการล้างนะครับ คือถ้าหากเล่นมาหลอดแล้วแข็งแกร่งไม่พอเนี่ยมันจะกลายเป็นตัวแจกนะอย่างเช่นเจอเพลงเข้ามาฟันเนี่ยฟัน2ทีแตกเลยอะไรอย่างงี้นะครับคือถ้าหากโลไม่สามารถที่จะกล้าที่จะเดินหน้าได้เนี่ยทีมก็เดินต่อไม่ได้นะ เอาง่ายคือถ้าอึดไม่พอเนี่ยเขาก็จะมาจ่ายซีซีใส่เราหลังครับแต่ว่าถ้าหากเราอึดพอเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปชนได้นะครับเราอาจจะโดนซีซีของกิลเดอร์หน่อยแต่ว่า carry เราเนี่ยจะไม่โดนซีซีจากกิลเดอร์นะครับ
Enemy onslaught.
คือถ้าหากจะออกล้างให้ได้ ผลอ่ะคือเราต้องเล่นมาหลอดแล้วยืนหลัง
Your tower has been destroyed.
carry อ่ะ
Shut down.
<laughs> ซึ่งเราจะไม่เล่นมาหลอดแบบนั้นนะครับ
An ally has been defeated.
ตอนนี้ตัวกลางคลิปเข้าครับผมไปรับเลนกลางก่อน
Our middle lane tower is under attack.
ลิงนี่ทุบเป็นข้างแรงนะครับแต่ว่าฮีโร่ทีมเราเนี่ยมีทั้งเอลโซทั้งอิลูเมียเลยนะครับเดี๋ยวรอของก่อน timing มาหลอดอยู่ที่ประมาณ9 ทีนะครับรอดับแดงก่อนครับเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนต้นเกมก็เล่นแบบมึนๆก่อนก็ได้ เล่นแบบเดินเกียร์ creep เดินอะไรไปก่อนก็ได้นะครับไม่ต้องรีบมากก็ได้ แต่ถ้าอยากเล่นเอามันก็ต้นเกมก็พยายามหาเรื่องบวกเลยนะครับแต่ว่าทีมเขาเนี่ยต้นเกมนี่โหแล้วก็ <laughs> มีเพนมี เลน่าครับ2ตัวเนี่ยเล่นต้นเกมดีจัดเลย ตีคีไปก่อน ครับ
Our middle lane tower is under attack.
แล้วนี่กิลเดอร์ไปอยู่ตรงกลางนะครับตรงนี้เอาว่าหมดเลย โอ้เล่นเลล่าครับเพไปโผล่ล่างครับโอ้หลายตัวด้วย
Your team has destroyed a tower.
<laughs> เขาไม่ได้ทาร่า3คนเลยนะ
For me.
รอดยากทาร่า
Enemy ultimate.
ตอนนี้อย่างนี้เขาขึ้นไปทำมังกรนะครับแต่ว่าเลล่างคลิปเข้านะผมต้องเข้าไปรับเลล่างนะครับ
Dragon has been defeated.
An enemy has been defeated.
ตอนนี้อย่างนี้เครื่องติดแล้วเนี่ยสกอร์ 4-3 แล้วนะครับ ตรงกลาง3ครับ คนน้อยกว่าครับไม่ต้องรีบเล่น แล้วอย่างนี้ไปโหดกับลิงนะครับผมขึ้นไปเติมกัน
Ultimate is not ready.
โอ้แต่ว่าอิลูเมียดักไว้ครับเพนมาด้วย เขาบอกเยอะเกินครับแต่ว่าดึงสเปซได้เยอะครับเลนล่างนี่คลิปเข้านะเล่นสบายแล้วครับ
Enemy ultimate.
ถ้าจอดีเจอทาร่าไปคัดคลิปด้วย
Your team has destroyed a tower.
<laughs> ได้ป้อมไหมครับตรงนี้ ใครดันดีกว่าเกมก็ได้เปรียบครับ <laughs> ถึงแม้ว่าจะตายบ้างก็ตามนะ มาครับมาเติมตรงนี้เล่นได้ครับคนเยอะกว่า ช็อกไปตรงนี้ครับโอ้โหแล้วนี่กิลเดอร์ตายคาล่างเลย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
แล้วเพจถอยวิญญาณมาครับตายเข้าไปครับเรียบร้อยทาร่าได้คิวไป ทาร่านี่อย่างอื่น
Your tower has been destroyed.
เกมไม่ทาร่านี่ดาวมาดีนะครับดาวมาชนะหลายตัวเลย ทีมเราโดยรวมแล้วเนี่ยดาวดีกว่าครับ <laughs> เล่นง่าย พอชนะไฟเนี่ยก็เข้ามาคุมป่าเขานะครับนี่ไปมาดีเกมคลิปนี้กลายเป็นคลิปสอนเล่นจริงจังแล้วเนี่ยแต่ก็ดีมั้ง <laughs> ไม่ได้สอนเล่นมาหลอดนานแล้ว
Dragon and Slayer have evolved. Cannoneers have spawned.
ต้นเกมก็เอาง่ายๆคือพยายามตามไฟท์ทันครับตรงไหนช่วยไม่ได้ก็คือต้องปล่อย เท่าไหนช่วยได้ก็ช่วยประมาณนี้นะครับแล้วก็พยายามเร่งดับนะให้ไวที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับตอนนี้นี่ก็ สกอร์9-12นะครับแล้วก็การเงินเนี่ยเท่ากันนะครับ 24,000 เท่ากัน ตรงกลางนี้เพื่อนเราอยู่เยอะนะครับ มาครับจังหวะนี้โอ้โหอันติไม่ทัน อันติไม่ทันถอยเลยครับ <laughs> ตรงนี้
Enemy onslaught.
โอ้แล้วลิงครับไปอิลูเมียได้ครับ แล้วทาร่าไปต่อโอ้โหเจอติกิลเดอร์ครับเรียบร้อยเลย
Been defeated.
Beware of the brush.
ตีเลือดกัน
Our middle lane tower is under
ดาบแดงจะมาแล้วครับนิดเดียว
Your tower has
attack.
โอ้ตรงกลางมีไฟครับ
been destroyed.
นะครับดาบแดงมาแล้วครับแต่ไม่มีเวลากด <laughs> โอ้โหนี่ป่าเรียบ 2,700 เรียบร้อยเลย
Been defeated.
มาเกมการจะมีเปลี่ยนเล็กน้อยครับนี่ถึง timing มาหลอดแล้วนะครับ9 ทีนะ เดี๋ยวเกมนี้เราใช้ดาบม่วงนะครับ ดาบม่วงเกมนี้ดีครับแก้ซีซีกิลเดอร์ก็ได้ครับแล้วก็ รับ damage เวทได้3ตัวเลย กิลเมไม่มี ulti นะ โอ้ทาร่า แล้วเพลงมาพอดีเป๊ะเลย โอ้โหเสียดายเลยที่ผมล้มก่อน โอ้โหแล้วนี่กิลเดอร์นี่ ulti สวยจัดโอ้โหเรียบร้อยเลย โอ้ตอนนี้กิลเดอร์ทำดีครับทำดีครับ คนดูบอกเฮ้ยถ้าพี่มีล้างรอดอ๋อไม่รอดครับเพราะว่าเราตายไปก่อนแล้วครับ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน เราตายไปก่อนที่กิลเดอร์จะ ulti ครับ แล้วก็หลังจากที่ fight แพ้ครับทีมเขานี่ก็มาแพ้ตรงกลางนะ
Your tower has been destroyed.
โอ้โหโดนลุมครับเรียบร้อย
Enemy onslaught. Your tower
เกมตึงนะเนี่ย
destroyed.
เปิดมาเกมตึงแล้ว
Tower is under attack.
เคครับตรงนี้ ทีมผู้ที่โดดยิงใหญ่นะ ครับรู้จังหวะไล่นะครับตอนนี้เนี่ยผมอยากได้ดำม่วงก่อนนะไม่ต้องไล่สุดนะครับได้เท่าที่พอได้พอนะ ไม่ได้ก็ถอยครับอันติไม่มีครับไม่ต้องไปเล่นมากก็ได้
An enemy has been defeated.
โอ้ช็อตนี้ทาร่าทำดีครับ เยี่ยมเลย เพลงเข้ากลางนะ ตอนนี้เป็น timing ของทาร่านะครับ ทาร่านี่วิ่งร่อน map เลยสบายอะไรอย่างงี้ <laughs> มีคนยันให้ก็ดีครับใช้จังหวะนี้แหละ ฟาร์มหาตามก่อน ตอนนี้เงินทีมก็ตามอยู่ประมาณ 2,000 นะครับ โอ้แล้วลิงครับทวิลูเมียครับโอ้ย
Shut down.
โอ้โหลูเมียรอดด้วยครับทาร่าครับปิดคิวได้ครับเยี่ยมเลย ไฟกันไม่อยู่จอนเท่าไหร่ <laughs> เกมนี้ตัดเลือดมีคนเดียวนะครับตัดเลือดมีแค่ทางเดน่านะครับ ตอนนี้เกมก็ขยับได้นิดหน่อยครับ มาครับตอนนี้จับม่วงมาแล้วครับโอ้โหแล้วเพนี่เข้าเลย ไปครับตรงนี้ โอ้โห ดาวไม่ได้พอเรียบร้อย อ๋อขาดนิดเดียวโอ้โหแตกเลย
Enemy bloodbath.
โอ้ยังนัว
Shut down.
ตอนนี้ก็เหลือแค่ทาร่าแล้วครับฝากด้วยครับทา
An ally has been defeated.
ร่า ของเริ่มมาเนี่ย รอดับฟ้าก่อน
Come and hide in the brushwood.
เฮ้ยทาร่าบอกกันไงอะเฮ้ยไหว <laughs> ไหวอยู่มั้ง เฮ้ยตัดสินใจดี คีฟคี โคตรอื่นเลย
An ally has been defeated.
อ้าวนี่ลูเมียโวยเรื่องสามเหลี่ยมโอ้โหบวกกันตังไม่หานี่
Tower is under
กำหมัดแล้วนะ แบบนี้ขึ้นเลยครับอย่างนี้ต้องปกป้องศักดิ์ศรีของมรดสามเหลี่ยมครับ ไล่เดินกัน เช็คทุกพุ่มครับตรงนี้ มีเพนนะ ตรงนี้ใหญ่เข้าเอลด้าครับ รีบเลย เดี๋ยวคัดสจวไปนะ โอเคครับได้รัสเซียไปตรงนี้ถอยกัน โอ้ทีมโดนไล่มา
Enemy dominating. Enemy double kill. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
และนี่ทีมเรานี่ตายไป3นะ
Your tower has been destroyed.
ครับตรงนี้ ไป
You have defeated an enemy. Double kill.
ฟ้ามาแล้วไปครับคอยคิว โอ้โหดาไล่สกิล
An enemy has been defeated.
เอาจริงนี่ออกล่างเนี่ยผมมายืนวัดสจวไม่ได้นะเอาถ้าพูดตามเนื้อผ้าเลยออกล่างแพ้แล้วก็ กิลเดอร์นี่ก็แทบไม่อันตีเลย มีแค่บางช็อตเองอะกิลเดอร์
Dark Slayer has been summoned.
ตอนนี้ทำ wave ขึ้นไปเลยครับเหลือแค่ลิงคนเดียว เอาจริงเกมนี้เนี่ยทาร่าชนะหลายตัวนะครับและทีเนี้ยในเมื่อเขาเล่นได้เนี่ยเขาก็พยายามเรียก fight เรื่อยๆนะครับ
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
แต่ว่าในช่วง ที่ทาร่าเนี่ยเขาเรียก fight ให้อะทีมเราอะกลับไม่ค่อย ไปฟาร์มสักเท่าไหร่นะครับแต่ไม่ค่อยหาพื้นที่ฟาร์มเท่าไหร่ทีเนี้ยก ลายว่า
Your team has destroyed a tower.
ฮีโร่อะได้เปรียบแต่ว่าเงินอะมันตามมันก็เลยไม่ได้ชนะกันสักทีนะครับประมาณนั้น
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ตอนนี้ดาบฟ้าผมไม่มีนะครับแล้วก็อีกนิดนึงผมจะได้เคียวครับผมก็เลยดึงเวลานิด
An ally has been defeated.
Double kill.
มาครับตรงนี้
Your team has destroyed a tower.
เดี๋ยวมาละ
Onslaught.
ไฟก็พร้อมนะครับ ถ้าไม่พร้อมไม่ต้องไฟนะ เอาตรงนี้เดี๋ยวพอกันครับถอยมากัน รอดาบฟ้าด้วย แล้วก็ตอนนี้ก็เกิดแล้วนะครับ เพลงเกมนี้นี่เขาอย่างแบกเลยเนี่ย ได้ดีมากเลยเดี๋ยวผมขอดักเพลงกัน ตัดตัวแบกเขาก่อน มาดาบฟ้ามาแล้วครับ ไปครับตรงนี้ แล้วเคียวยังมี โอ้โหแตกก่อนโอ้โหนิดเดียว <laughs> คุ้มอยู่แหละ ตัดเพนได้ครับเกมนี้มีเพนอย่างแบกเลย หาจังหวะเข้าดีมากเลย ลิงเกมนี้ก็เล่นยากหน่อยครับตัวเปิดแบบเยอะแถมไม่ค่อยชนะตัวไหนเลย
Keep an eye on Slayer.
ตอนนี้ทีมเราก็เริ่มตีกัสเลเยอร์แล้วนะครับและทาร่าในไปโซนให้นะ เดี๋ยวไปดูความเถื่อนของทาร่ากัน ดูทาร่าครับ 2-1 ครับมีตาเลือดแล้วเนี่ย โอ้โหไล่ตบสจอยครับยับเลย โอ้ยังเถื่อน
An enemy has been defeated.
มาครับกันแล้วครับลุยกันต่อครับตอนนี้ทีมเขานี่ตายไป3ครับลิงมันจะเกิดนะ ไปเปลี่ยนครับตรงนี้ โอ้โหเราเพลงครับเจอลิงสบายครับเรียบร้อยเลย โอ้เดี๋ยวสู่ครับปิดลีน่าได้ครับ ทันชนะแล้วครับ ตีคัดไปเลย
Has destroyed a tower.
โอเคครับจบเกมครับเกมนี้ทาร่าก็จัด
An enemy has
เกมนี้ก็งานด่วนครับอัดเกมเดียวจบเลย
Victory.
เกมอาจจะไม่สวยงามนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมค่อนข้างตึงๆหน่อยนะครับแล้วก็ เกมนี้อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยทำอะไรนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของ timing นะครับที่ว่า มันช่วง timing ฟาร์มนะครับ timing ที่หาเงินสู้เขาอะไรประมาณนี้นะแล้วก็ไม่ค่อยมี fight อยู่ใกล้เราสักเท่าไหร่ด้วยนะครับ เกมนี้ก็เป็นชนะต่อเนื่อง11ครั้งนะครับก็ เป็นอันที่2ไปครับเกมนี้ แรง80ดาวนะ ก็ได้เป็นเหรียญเงิน fighter ไปนะครับเกมนี้ skin ใหม่ต้องซื้อครับบอกเลยของดีเลย สกอร์ก็จบที่ kill 6ตาย4 assist 9ครับทำ damage อันดับ1ครับแล้วก็ damage ไป21ครับ เกมนี้ทาร่ารับ damage ให้เยอะมากเลยแล้วก็ทำ damage ได้เยอะด้วยครับสม MVP ละ <laughs> อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!